ดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแก่งกระเบานะคะ ตามมาเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปดูนะคะว่าที่แก่งกระเบานะคะว่ามีอะไรบ้าง
มาตอนไหนเราก็จะ
โอ้โห อันนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีทางลงนะ
เออลงไปทางนี้เลย
ลงทางนี้เหรอ หรือว่าทางนั้นมันมีทางเป็นบันไดลงเหรอ
ลงอันนี้เลยก็ได้
ลงได้เหรอ อ๋อได้อ่ะ
คิดว่าหนูได้นะพ่อรู้ได้ไปลูก
เอาเลย นี่ก็คือทางเข้าไปนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน อืม นี่ค่ะ นี่เป็นทางเดินเข้ามานะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปีนักษัตริย์ต่างๆนะคะ ทุกคน เนี่ยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ ค่ะ นี่ก็คือแก่งกระเบานะคะ อืม ยาดาทางนี้ ทางนี้สวยมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ดาดาดูสิช่วยกันช่วยกัน หันหน้าไปดูแม่
<laughs> ขอให้สำเร็จสำเร็จนะคะทุกคน เป็นน้ำโขงนะคะ ทุกท่าน สวยมาก
ว่าตรงนั้นไม่ใช่พญานาคหรอกว่ายอยู่ตรงนั้น
ว่ายตรงไหนลูก
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แม่ไม่เห็นเลย
ไม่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 ใช่เปล่าไม่แน่ใจ นั่นน่ะว่ายอยู่ตรงนั้นค่ะ
อ้าวยาดาเห็นเหรอทำไมแม่ไม่เห็นนะ
มันมันเป็นยันคลื่นลูกเป็นคลื่นขาวๆลูกว่าพญานาค
ตรงไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นเป็นเรือ
ตรงกลางนั่นแหละ ตรงกลางนั่นแหละ
ไม่มันเหมือนพญานาค
ยายก็เห็น
เหรอ อยู่ตรงไหนคะ
ยายก็เห็นนะดิขาวๆนะ ตรงกลาง
อยู่
พญานาคมาเล่นน้ำ แต่ถ้าเรือเขาว่ายมาอย่างนั้นเขาก็ต้องเห็นนะสิ มันว่ายน้ำ
นี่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 ยายก็เห็นตรงนี้นะน่ะดำดำนะคือขี้เหงื่อ
หนูเห็นหนูเห็นมันลอยแล้วก็เหมือนเม็ดตีขา
เห็นมันนั่นนั่นไปเบิด นั่น
ว่า พญานาคบอกเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อเนาะ
อืม
มันมาอะไรไม่รู้นะแอบทำพ่อแม่แม่
ใช่อันนี้ป่ะ
นะ ใช่ไหน
นี่ไงในกล้องไง ใช่ป่ะ
ไหนอะ แม่ซูมปะ
อืม
แม่เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ทำ